ใกล้จะถึงแล้วเด้อค่ะ
มีอีกแรงเทิงมันไปอีกกัน กิโลนึงอ่ะ
ว่าไปดอกมันสูงโพดอ้าย
ไปย่างไปสิ ตัดขาขนาดนี้ บางไม้ขาไปว่าบางปัน
คนถือกล้องก็สิล่มละ เอ้า ลงแนวใดเนาะบัดนี้
กิ่งลงกลุ่มกลุ่มกลุ่ม ไปขาลงไข่ออก
นี่นะจ้ะขึ้นมาถึงนี่แค่ครึ่งทางเลยจ้ะ
ใจตรงกันเลยว่ะ มาเลย โอ้แต่
มาถึงครึ่งทางแล้วจ้ะยังไม่ได้ถึงที่ว่ากิโลครึ่งเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่งครึ่งทางเด้อจ้ะ
หมองล่างสวยกว่าไอ้ว่ะ
เนาะ
หมองเที่ยวขิมมาทะเลน่ะหมองสวยกว่า
ป่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ โอ้ย ถ้าเป็นแถวบ้านเฮาคือสีเหลือเนาะนี่
โอ้
โอ้ย